ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ในทำเลเมืองอุตรดิตถ์ที่กว้างขวางเดินทางสะดวก ใกล้สถานที่สำคัญมากมาย บ้านหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะวันนี้ AM assets จะพามาชมบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านธันยารมย์โครงการ สอง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เนื้อที่กว้าง เจ็ดสิบสอง ตารางวา แบบบ้านเดี่ยว สามห้องนอน สองห้องน้ำ ใกล้ทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ศรีพงษ์พาร์ค ตลาดเทศบาล ห้า ร้านค้าร้านอาหาร ครบทุกความสะดวกครับ ด้านหน้าต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อย จอดได้ถึง สอง คัน เข้ามาภายในเจอกับห้องโถงกว้าง ถัดมาคือห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ ที่มีห้องน้ำในตัว พร้อมแยกโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อย สวยงามสบายตา อีกสองห้องนอนก็ไม่แพ้กันครับ กว้าง มีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ และติดตั้งแอร์มาให้เรียบร้อย ใกล้กันก็มีห้องน้ำส่วนกลางอีกหนึ่งห้อง พร้อมใช้งานทันที โซนครัวอยู่หลังบ้าน ต่อเติมเคาน์เตอร์ ซิงค์ และชั้นวางของไม่ต้องต่อเพิ่มเลยครับ ไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมอินเทอร์เน็ตครบ และภายในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ใครที่สนใจอยากชมบ้านโครงการทักเข้ามาได้เลยครับ แล้วเจอกัน